สวัสดีครับ พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรนัลโด R9 นะครับ หรือว่าโรนัลโดหลุยส์ดาซิโลมาดิลิมานะครับ ตัวนี้จะเป็นไอคอนตลอดกาลนะครับ การ์ดที่เราจะมารีวิวนะครับ เป็นไอคอนพรีเมียร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัตินะครับ มีดังนี้นะครับ การเร่งความเร็วอยู่ที่ 122 นะครับ การทำประตูอยู่ที่ 126 นะครับ การยิงลูกไกลอยู่ที่ 115 ลูกโทษอยู่ที่ 119 การส่งลูกใกล้นะครับอยู่ที่ 115 การมองอยู่ที่ 115 เส้นโค้งอยู่ที่ 116 การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 124 ความว่องไวอยู่ที่ 118 สมดุลอยู่ที่ 115 แท็กเกิลแบบยืนอยู่ที่ 72 นะครับ ก็การรับรู้อยู่ที่ 69 ความแข็งแรงอยู่ที่ 121 กระโดดอยู่ที่ 110 นะครับ ความเร็วในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 116 พลังในการยิงอยู่ที่ 129 นะครับ การควบคุมตำแหน่งอยู่ที่ 130 ลูกวอลเล่อยู่ที่ 119 การส่งลูกไกลอยู่ที่ 100 การเปิดบอลนะครับอยู่ที่ 104 ฟรีคิกอยู่ที่ 112 นะครับ การควบคุมบอลนะครับอยู่ที่ 123 นะครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ 120 นะครับ การประกบอยู่ที่ 61 นะครับ แล้วก็การสไลด์แบบแท็กเกิลนะครับอยู่ที่ 62 นะครับ การหม่งอยู่ที่ 118 แล้วก็ความก้าวร้าวอยู่ที่ 88 นะครับ คุณสมบัติภายในนะครับ ก็จะมีส่วนสูงนะครับอยู่ที่ 183 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 82 กิโลกรัมนะครับ ความขยันในเกมบุกอยู่สูงนะครับ ความขยันในเกมตั้งรับอยู่ในระดับกลางนะครับ กำหนดท่าสกิลคือแลมโบนะครับ การฉลองนะค่าดีใจนะครับ คือคุกเข่าแล้วยิงขึ้นฟ้านะครับ คุณสมบัติคือปั่นโค้งนะครับ แล้วก็คุณสมบัติคือเลี้ยงเร็วนะครับ สกิลที่เราจะ boost นะครับ ก็จะเป็นกองหน้าตัวต่ำนะครับ ส่วนโบนัสตำแหน่งก็จะมี ST นะครับ ได้รับ 100% เต็มนะครับ แล้วก็มี CF LF RF นะครับ จะลดลงมา 2 นะครับ ส่วน LW RW แล้วก็ CM นะครับ จะลดลงมา 3 นะครับ สกิลที่เราจะ boost ข้างในนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ความว่องไว การทำประตู พลังการยิง แล้วก็ความเร็วในการวิ่ง แล้วก็ควบคุมตำแหน่งนะครับ นักเตะตัวนี้นะครับ เล่นได้ 2 เท้านะครับ ความอึดอยู่ที่ 8 ขีดนะครับ ก็ ตอนนี้ราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ ราคาตกอยู่ที่ 14M.9 นะครับ แต่ว่า มันก็ขึ้นไประดับถึง 25M แต่ก็ลงมาอยู่ในระดับ 17M ขึ้นอยู่ตอนนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ 14M.9 นะครับ ส่วนประวัตินักเตะนะครับ ก็เป็นนักเตะของในการ์ดจะเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดลาลิกาสเปนนะครับ ประเทศบราซิลนะครับ แล้วก็จะเป็นมาในนามของไอคอนที่ดีที่สุดตลอดกาลนะครับ ประวัติของโรนัลโด R9 นะครับ ก็สโมสรที่เคยค้าแข้งในอาชีพก็จะมี PSV นะครับบาร์เซโลนาอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็เรอัลมาดริดเอซีมิลานนะครับ นี่คือประวัติที่ สโมสรที่แกเคยค้าแข้งเป็นหลักๆนะครับ เราสามารถเอาแกมา full team ได้ แต่ว่าในการ์ดอะแกจะเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราจะมาสรุปกันนะครับ สรุปนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ จบสกอร์นะครับผมให้ 9.5 นะครับ ปั่นผมให้ 9 นะครับ โหม่งผมให้ 9.5 นะครับ ยิงไกลผมให้ 9 นะครับ ฟรีคิกโอเคนะครับ อยู่ในระดับกลางครับ จุดโทษผมให้ 9.9 นะครับ จบสกอร์เป็นตัวที่จบสกอร์ดีมาก แล้วก็ปั่นอ่ะก็คือผมจะให้ 8 ก็จริงแต่ว่าผมให้ 9 เพราะว่ามีพลังแฝงในตัวคือปั่นนะครับ ผมเลยให้ 9 แล้วก็มันก็ไม่ได้ปั่นดีเลยขนาดนั้น แต่มันก็โอเคครับ ปั่นเข้าอยู่แล้วแต่ว่ายิงไกลอ่ะยิงคมมากเลยให้ 9 แล้วก็ฟรีคิกก็คือเอาตัวอื่นยิงดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่มีตัวยิงก็ให้เขาเนี่ยยิง ส่วนจุดโทษผมให้ 9.9 ก็คืออยู่ที่ลากมือนะครับโหม่งผมให้ 9.5 เป็นตัวที่โหม่งดีมาก บอกผมรับเลยว่าตัวนี้โหม่งดีมาก เป็นตัวเล็กแต่ว่าโหม่งได้ ไม่ได้สูงมากแต่โหม่งได้ดี ความไวนะครับ ผมให้ 9 นะครับ ความคล่องตัวผมให้ 9.5 นะครับ สปีดต้นผมให้ 9 นะครับ เลี้ยงบอลผม 9.5 นะครับ ใช้ skill ผมให้ 9 นะครับ ความแข็งแกร่งนะครับ ผมให้ 9 นะครับ ความไวอะผมให้ 9 นะครับ ตัวเขาจะมีความไวในตัวมาก แล้วก็ความคล่องตัวมัน 9.5 เพราะว่ามันเป็นพลังแฝงของเขานะครับ สปีดต้นผมก็ให้ 9 นะครับ คือไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าได้หลุดหลุดเลย ถ้าใช้ skill ตอกส้นปุ๊บหลุดเลย ตัวเนี้ยไวมาก เพราะว่ามันจะแฝงไปกับ skill ด้วย เพราะเขาก็ใช้ skill ดี แล้ว skill ติดตัวคือเลี้ยงตัวเลี้ยงบอล เลี้ยงบอลมันเลยทำให้แบบเหมือนตัวเขาเลี้ยงบอลดีมาก ผมไปเจอคนนึงอะที่แบบเล่นเป็นอะ ไอ้เหี้ยเขาหลบกองหลังผม4ตัวได้อะแบบว่า ใช้ skill หลบมาพลิกมาได้อะ ตัวเนี้ยถ้าคนเล่นเป็นอะโหด เราต้องจับจุดของเขาให้ได้นะครับ ส่วนความอึดของเขานะครับ มี 8 ขีดนะครับ เล่นได้ 80 นาที คือตัวเนี้ยอย่าพยายามเล่นเขาเยอะ เราต้องปั้นเขา ถ้าเราไม่ปั้นเขานะ เราพยายามเล่นเขาเยอะนะครับ มันจะหมดไว หรือว่าหาตัวสำรองไว้ก็ดีนะครับ ถ้าหน้าคู่นะครับ ผมให้ S บวกเลย แต่ว่าถ้าหน้าเดี่ยวผมให้ S พอ เพราะเราต้องปั้นเขา ถ้าหน้าคู่อะ S บวกคือเขาปั้นกันเองได้อะเขาชิ่งบอลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอลโยนอย่างเงี้ย โยนหน้าคู่จะวิ่งสลับกันโหม่งเนี่ย ตัวเขาเป็นตัวที่โหม่งดีอยู่แล้ว มันก็เลยผมให้เลย S บวก น่าจะเป็นตัวที่ครบเครื่อง ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แย่ครับ ค่าพลังน้อยก็จริง แต่ว่า ไม่แย่นะครับ บอกเลย เล่นดี ส่วนหน้าเดี่ยวเราต้องปั้นเขานะครับ เราต้องปั้นเขาให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปั้นเขาอะเขาปั้นตัวเองอะมันก็เหนื่อยตัวเขา แล้วมันจะทำให้เขาหมดไว มันจะเล่นไม่ถึง 80 นาที ถ้าเราปั้นเขาได้ก็คือเล่นใช้ปีกปั้นเขาเงี้ย แบบพยายามเอาปีกเลาะมาแล้วจ่ายบอลยิง หรือว่าพยายามเปิดโหม่งให้เขาอย่างเงี้ย แบบเขาจะหาช่องโหม่งเขา ถ้าเราเห็นเราก็เปิดอย่างงี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ก็จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์แนวทางการเล่นก่อนนะครับ แล้วก็ปัญหาที่พบเจอนะครับ ปัญหาหลักๆที่เขาบอกว่ากากมั่งอะไรมั่งอ่ะ เป็นเพราะว่าผมว่าเราน่าจะเล่นไม่เข้ามือ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาเรา เวลาเราเอาเขาไปเชื่อมกับตัวนักเตะของเราเนี่ย บางทีนักเตะเขาไม่ได้เชื่อมหมดนะครับ ตัวเนี้ยสามารถเชื่อมได้ถึง 18 นะ ความอะไรเข้าไอเขาเรียกค่าอะไร O V R R หรืออะไรเนี่ย แต่ว่าค่าเนี่ยมันเชื่อมได้ถึง 18 เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว Prime นะ หรือว่าตัว limited เลยนะตัวเนี้ย ซึ่งมันเชื่อมได้เยอะเนี่ยมันจะโกงตรงนี้ถ้าเราสามารถเชื่อมเขาแบบเป็นระบบได้ ระบบเขาจะดีมาก ส่วนใหญ่ที่เล่นไม่ได้ก็คือ 1 คุณเอาเขาไปเล่นเยอะเกินไป ตัวเนี้ยอย่าลืมเป็นตัวแค่ 8 ขีดนะครับ ถ้าเราเอาเขากระชากตั้งแต่ครึ่งสนามตั้งแต่นาทีแรกเนี้ย เล่นตั้งแต่นาทีแรกเนี้ย หมด เผลอๆหมดตั้งแต่ครึ่งแรก ผมว่าอยู่ไม่ถึง 80 หรอก แต่ว่าผมเล่นนะผมอยู่ถึงไง เพราะว่าผมเอาปีกปั้นเขา แต่อันนี้ที่ผมในคลิปทุกคลิปที่เห็นเนี่ย คือผมเล่นหน้าเดี่ยวด้วยนะ แล้วแบบว่าคนอื่นเขาบอกว่าเล่นหน้าคู่อ่ะโหดกว่านี้อีกแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไง จะไม่ได้ลอง แต่ว่าผมลองหน้าเดี่ยวโหดแล้ว ผมใช้ตัวเนี้ยไต่ตั้งแต่แหลง900,000อะขึ้น 1M ได้อะ มันก็ไม่ได้ธรรมดานะ ผมว่าเราอาจจะเล่นไม่เข้ามือเองหรือเปล่า เลยต้องทำว่า ผมถึงบอกว่าเราต้อง จับจุดตัวเขาดีๆ ถ้าเราจับจุดตัวเขาได้ โอเค ตัวเขาจะโหดมากครับ ตัวเนี้ยลองไปเล่นดูนะครับ ผมว่าไม่เสียใจ ไม่เสียใจนะ แต่ว่าแต่ก่อนนะมันแพงจริง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันแค่ 17M มันถือว่าคุ้มราคามันนั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ โอเคครับ มาลองเล่นกันดูนะครับ ทีมเขานะครับมาในแผน 433 CM 2 ตัวนะครับ ส่วนผมจะมาในแผน 433 CAM นำหน้าแล้วก็ CM เป็นตัวรับนะครับ โอเคครับมาเรามาเล่นกันนะครับ เราอะพยายามปั้นเขานะครับเนี่ยโอเคครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ เพราะว่าตัวเขาอะเป็นตัวที่แบบว่าหาช่องดีเห็นไหม เขาวิ่งหาช่องละเนี่ย แต่ผมไม่ได้โยนไง ผมดันเล่นใช้ skill ไป โอเคครับ ค่อยๆไปนะครับ โมดิตนะครับส่งมาครับ ซีดานมงให้นะครับ อานายคืน ติดเดยอง ซีดานยังเล่นอยู่ โรนัลโญ่นะครับ โอเคครับ เมสซี่ เบลลิงแฮมจ่ายมา โรนัลโญ่ใช้ skill หลบ โยกเข้าไป หลบ เขาเสียบดักดีมากเลยครับ อานายทำไง อานายเบียด เดยองมานะครับ เอชิโควิ่งนะครับ เมสซี่ไล่มาครับ เดยองไล่มาครับ เอชิโคทำทาง เมสซี่หลบเอชิโคผมง่ายมากเลย โอเค ติดชไมเคิล ซีดานนะครับไล่มา ลุยฟิโก้ครับ ฟิโก้ให้มาโรอานายนะครับ อานายทำไง อานายแตะหลบ โดนติดฟาวครับ ยิงเรียบร้อยครับ ลูกนี้ โอ้โห โรนัลโดอานายครับ อย่างคมครับลูกนี้ นี่ขนาดโดนสะกิดขาไปหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้านะครับ ยิง เรียบร้อย เสาสอง อย่างคม โอเคครับ เมสซี่ให้มาครับ สติใช้สกิลหลบโคผม สติวนไหลให้เมสซี่ เมสซี่ยังไงเมสซี่ยังไงคูมันเลี้ยงลายอยู่ ติดชไมเคิลครับ เขาเอาเมสซี่เขาปั้นเข้ามาเลยดูครับลูกเปิดมุมมง เมสซี่ยิงเรียบร้อยโอ้โห โดนจนได้ เมสซี่ปีนี้โหดมากเลยครับ ผมเห็นผมคิดในตัวผมคิดว่าน่าจะโหดกว่าตัว ปีจูบถ้วยนะเหมือนเคยเจอกันอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะโหดกว่าตัวจูบถ้วย แล้วแต่คนเล่นอีก โอเคครับมา ฟิโก้นะครับ ริมเส้นมาแต่ลบ ติดแบเมอร์นะครับ แบเมอร์เหนียวมากโมดิตไหลมาให้ชาบีลองโซ่ ชาบีให้เดยองเดยองใช้สกิลหลบหนึ่งทีเดยองให้เมสซี่เมสซี่โลกหลบ เมสซี่เลี้ยงหลบไปเมสซี่โคผมเอาไม่อยู่เลย โอเค แอชชี่โคทุ่มมานะครับเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมให้มาโรนัลโญ่ โยให้มาซีดานนะครับ ซีดานยกให้โรนัลโญ่โอ้โหหมดครึ่งแรกครับเสมอ 1-1 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูครึ่ง2กันนะครับ มาโอ้โหเขาเอาโรนัลโญ่ลงมาเหมือนกันนะครับ โอเค โรนัลโญ่ผมยังอยู่ครึ่งหลอดอยู่ครับตอนนี้ยังไม่หมด มาต่อกันครับ โอเคนะครับเซนติให้มานะครับ หรือฟิโก้ให้โรนัลโญ่โรนัลโญ่ ขออภัยนะครับโรนัลโดอานายนะครับ คูมัน แย่งเมสซี่ได้โคไหลมาให้โรนัลดินโญ่ โยให้อานายอานายเคลียร์คืนนะครับซีดานให้ฟิโก้ฟิโก้ ฟิโก้ไหลมาซีดานยิงไม่โดนนะครับแต่ฟาวนะครับ โอเคนะครับ ฟิโก้ยิงฟรีคิก เห็นเขาไหมเห็นไหมเขาเอาตัวลากไปบังเนี่ยยิงยากละ แต่ผมก็จะยิง <laughs> ติดบล็อก เอาใหม่เอาใหม่ คูมันมาอยู่ข้างหน้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาอีลิกเซนเปลี่ยนซีดานนะครับเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ มาถึงโรนโรอานายยังไงเบียดอยู่ เห็นไหมความแข็งแกร่งอ่ะ มันเห็นไหมมันเบียดเขาไม่ค่อยชนะแต่มันก็ยังโอเค อานายเขา มาดูเขาใช้อานายบ้าง เมสซี่ไปแล้วเขาเอาเมสซี่ปั้นมากเลยเกมเนี้ย ดูเมสซี่เขาโคตรโหดเลย เอชชี่โคผมทำอะไรไม่ได้เลยไอ้โค เบอร์ลิงแฮมตัดบอลได้ ซีดาน ติดอีก ลองโซ่เหนียวจัดเลย DM เขา วารานให้มา โออานายให้ฟิโก้ แบเมอร์ตัดบอลได้นะครับ อานายเขาหลบยังไง ยังไง อานายใช้ลากไป โดนปิด2เรียบร้อย ให้มันโรนัลโญ่นะครับ โรนัลโญ่ให้อานายครับ อานายให้โรนัลโญ่นะครับ โรนัลโญ่เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ โรนัลโญ่ค่อยๆเลาะริมเส้นมานะครับ ไหลให้ อานายติดเซฟ โอ้ มึงจะมาเหนียวอะไรตอนท้ายเนี่ย โอ้ชนะอยู่แล้ว สันตินะครับโยนมาวารานมง 2-1 เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ วาราน โอเค 2-1 ครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ โยนมาแล้วครับ วารานมงเรียบร้อยเลยครับ วารานเนี่ยชอบเติมขึ้นมาหม่งดีนะครับ แล้วก็คูมัน กองหลังผม2ตัว ผมใช้กองหลังหม่งนะเปิดบอล โอเคครับโรนัลโญ่ตัดบอลได้ครับ โคยังไงหลุดมา ติดคูมัน เอ็กเซนให้โรนัลโญ่มาโรนัลโดมา ฟิโก้ยกข้ามมา ฟิโก้เห็นแล้ว โยนเข้าไป อานาย หม่งเบาไปหน่อยนะครับ ติดตัวเขานะครับ เอาเล่นยากเสร็จเกือบโดนนะครับ โอเคนะครับ น่าจะจบแล้วครับ จบ 2-1 นะครับ สวยงามนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับ เขาเป็นตัวที่แบบนี้สร้างสรรค์เกมได้โอเคอยู่ ทำจังหวะเกมดีอยู่นะครับ หาช่องทำเกมอะไรดีอยู่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ